Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พอใจ
ใจแฟมิลี
แฟมิลี่
่
วันนี้หนูจะมาทำอะไรกันคะ
สาลามค่ะ
จิจิโกะเพลินนะคะ ก็จะมาทำสลามนะคะ โดยมีสองวิธีนะคะ ก็คือจิจินะคะจะทำเป็นแบบใสกับแบบขุ่นนะคะ
สายเก็บคุณ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ แต่เรามาดูอุปกรณ์ การทำสลามกันก่อนเลยนะคะ จิจิจะเริ่มวิธีหนึ่งเลยก็คือสลามขุ่นนะคะ
ล้ำคุณ
เดี๋ยวจีจีนะคะจะให้ป๊าป๊าขึ้นไปตรงนี้เลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
อ่า
อุปกรณ์แรกนะคะก็จะเป็นกากเพชร
กับเพชร
ค่ะ และนี่คืออะไรคะ
สบู่ที่เอาไปล้างค่ะ
เป็นคิโยอินะคะ
สบู่ล้างมือนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกาวขุ่นนะคะ แล้วก็เป็น baby oil น้ำยาคนล้างคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำ แล้วก็เป็นช้อนหรือว่าไม้ตะเกียบก็ได้นะคะ ใช้อะไรก็ได้ นะคะงั้นเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ทำแบบใสนะคะ ไม่ต้องใส่กากเพชรก็สวยค่ะ เอ้ยทำแบบขุ่นนะคะ ใส่ กาวลงไปนะคะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ
นี่นี่
ก็จะใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
<laughs> เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ
เห็น
อุ้ย เดี๋ยวจีจีกวนให้มัน ลงเยอะๆนะคะ เพราะว่า ใส่ไม่หมดช้อนมันเปลืองกาวนะคะ อ่า ของจีจีนะคะ ก็จะใส่เพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วไปต่อกันที่ของเพื่อนกันเลย นะ
ลงไปเลย
อ่ะใส่ใส่ลงไปค่ะ
ใส่เอง
ใส่เลยค่ะ ใส่ด้านนี้ค่ะ ใส่ด้านที่มัน แล้วก็เมื่อใส่กาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ควรให้มันแบบเข้ากันก่อนนะคะ
ตอนนี้ยังมันมันยังไม่ลงเยอะเลยอ่ะ ใช้ไป
ทำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจีจีช่วย เดี๋ยวจีช่วยมาค่ะ
เออ
พาวเวอร์เดี๋ยวจีจีทำให้ เดี๋ยวจีทำให้ เดี๋ยวมัน
เออ
เดี๋ยวมันหก ออกมานะ คนให้มัน เนื้อมันเข้ากันก่อนนะคะ
เพื่อนคนแรงไป
อ่ะ พอคนไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถใส่สีต่อเลย อ่ะเฮิร์นเจ้าสีอะไรคะ
อืม
สีตรงนี้ก็ได้นะ
สีตรงสีชมพู
ชมพูนะคะ จีเอาสีเหลือง ใส่ไปนะคะ สองสามหยดนะ
โอ้ยของพวกเป็นสตรอเบอรี่อ่ะ
อืม จีจีก็ของจีจีนะคะ
มันจะเป็นรสกล้วยบานาน่า
โอ้โห คนนะคะ คนให้สีกับกาวนะคะ เออ เขาเรียกว่าไงนะคะ
มันผสมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ให้มันผสมกันโหตอนแรกจิจิคิดว่าสีมันจะอ่อนนะ แต่ว่าจิจิใส่สีเยอะเกินไปนะคะ
อ่าดูดูของบอเพลินบ้างค่ะ
มันเป็นสีแดงกับสีชมพูนะคะ
ค่ะ
พอคนได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่คิโยอิลงไปได้เลยเพื่อ
อันนี้อันนี้เหรอ
ทำให้มันติดตัวกันนะคะแล้วก็ทำให้มันฟูขึ้น
อันนี้เหรอ
สบู่คิเลอิไม่ใช่เหรอคะสบู่ล้างมือค่ะ
พอใจ ใช่ค่ะ พอใจนะคะ ใช้ช้อนพลาสติกนะคะ พอใจเลยไม่อยากคนแรงมากๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช้อนพลาสติกนะคะ จะหักเอานะคะ
คนเบาๆ
เมื่อได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกันต่อเลยก็คือ
เอาว่าเปิดได้เรียบร้อยแล้ว
คนหนึ่งใส่คิโยอินะคะ ประมาณห้า ห้าปั๊มนะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของพะเพลินได้ที่นะนะ ของพะเพลินนะคะ ก็จะใส่ไปเหมือนกัน อ่ะ โอเคนะคะ ก็คนเลยค่ะ ถ้าอยากให้มันฟูเยอะๆนะคะ ก็ใส่ไปประมาณแล้วแต่ที่เพื่อนๆนะคะจะใส่เลย วิพอใจก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> ทุกคนดูสิคะมันเริ่มฟูแล้ว เห็นไหม อันนี้เป็นสูตรที่พอใจนั้นคิดเองขึ้นมาเลยนะคะ พอคน อุ้ย ได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ ใส่กากเพชรใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะ ใส่กากเพชร
ใส่กับเพชรสีนี้
สีนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจิ๊กแกะให้ค่ะ
แกะเอง
เดี๋ยวจิ๊กแกะให้ค่ะ อ่ะ อู้พอแล้ว
สวยไหมคะ
สวยค่ะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ ให้เพื่อนดูเลย อ่ะ ชูให้เพื่อนดูสิคะ เขาจะเห็นไหมคะ นี่ อ่ะ เพื่อนคนเลย
ขนให้เป็น
จีใส่เป็นกากเพชรสีส้มนะคะ อุ้ย น้ำยาคอนแทคเลนส์ลงไปเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
ไหน อุ้ย คียังอีกยังติดอยู่เลย เดี๋ยวคนให้ ของพอเพลินนะคะ คียังอีกยังติดอยู่เลย เดี๋ยวพอเพลินแรงน้อยนะคะ ก็เลยยังไม่มีแรงที่จะคนแบบ ให้มันได้ที่เลย ของเพลินได้ที่แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ใส่ น้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ สองรอบ สลับกับอันนี้ อันนี้หนึ่ง เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องติดมือนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คนละค่ะ คนเลย คนก่อนนะ เราค่อยใส่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ baby oil พร้อมกับตัวนี้นะคะ มันจะไม่ติดตัวนะ วนจนกว่ามันจะติดตัวเป็นก้อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ติดก็ใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์เพิ่ม แล้วก็ พอคนได้ที่สักพักนะคะ ก็ใส่
ฝาเขียวๆนี่คืออะไรอะคะ
baby oil ค่ะ
อ๋อ
ใส่หนึ่งหยดพอนะคะ ใส่เยอะกว่านี้ มันจะไม่ติดตัวค่ะ นี่นะคะ จากที่พอใจนะคะ คนได้ที่แล้วนะคะ พอใจก็มานวดต่อเลยเพื่อนๆอยู่คิดว่าฮะ นวดต่อแล้วมันจะออกเป็นอย่างนี้เหรอ เราต้องนวดไปเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่ติดมือเห็นไหม เริ่มไม่ติดมือแล้ว จะต้องนวดไปนะคะ แล้วก็ใส่ baby oil ลงไปเลย นะ แต่ว่าใส่แบบ ใส่แบบไม่ต้องแบบต่อเนื่องยาวๆนะคะ ใส่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ อันนี้ก็พอใจใส่ไป ไปได้พอดีแล้วนะมันก็
เฮ้ยของเพื่อนไม่ติดมือแล้วอ่ะ
ไหน
เนี่ย มันจุ่มลงไปติดไม่ติดมือเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รุงรังมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพอใจกับเพื่อนนะคะ ก็ทำสลับขุ่นเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วยเพื่อนๆดูสิคะ นี่
นี่
เดี๋ยวจะแผ่ให้ดูรอบหนึ่งนะคะ เนื้อดีมากๆเลย นั้นเดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่สองกันเลยนะคะ ก็คือทำสไลม์ใสนั่นเองเราไปดูเลยนะคะว่าการทำสไลม์ใสนะคะ มีอุปกรณ์อะไรทำบ้าง อุปกรณ์นะคะในการทำสไลม์ใสนะคะ ได้แก่ กาวใส
กาวน้ำใสค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวป๊าป๊าจะขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยนะ แล้วก็
มันเหมือนกันใช่ไหมคะที่เพิ่มขึ้นมาจาก
เหมือนเหมือนกันค่ะ
ทำรอบเมื่อกี้ก็คือ กาวน้ำใสกับเบกกิ้งโซดาใช่ไหมคะ
กาวใส แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
อ่าน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นมาค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ เรานะคะก็วางอันนี้พักไว้ก่อน นะคะ แล้วก็มาใส่กาวใส่กันก่อนเลย ใส่นะคะสองช้อนค่ะ ถ้าใส่น้อยนะ เอ่อตัว มันจะไม่ใสนะคะ เพราะว่าตัวน้ำเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันจะกลบสีนะ ยังไม่เปิดฝาเลยค่ะ <laughs> แกะไม่ออก ขอให้ป๊าแกะให้ค่ะ แกะออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แกะนำมาใส่กาวใส่นะคะ ใส่ให้เพื่อนก่อนนะ หรือว่าใส่ให้จีก่อน ใส่ให้
ใส่ให้เพื่อนก่อน
ใส่ให้จีก่อนดีกว่า <laughs> จะหมดหรือเปล่า ต้องหมดแล้วค่ะ ใส่พอดี เพราะว่าขวดนี้นานแล้วอยู่ประมาณสองปีได้แล้ว นั้น
เพื่อน
ใส่ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่ เอ่อน้ำนะคะ ที่เราเอามาผสมกับเบกกิ้งโซดานั่นเอง
ใส่เองได้ไหม
เราก็ใส่ไปนะคะ
มีคนใส่
อ่ะใส่ค่ะ ใส่ ใส่ไปนะคะ สลับกันใส่แล้วก็คน ใส่แล้วก็คน อย่าคนแรงนะ เดี๋ยวมัน มันจะไม่กลายเป็นนี่ มันจะ ใสๆมันจะกลายเป็นแบบขุ่นๆ
มันเจียวไม่เป็นฟองเลยมันเป็นฟองแล้วแหละ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ลงไปค่ะ
อืม
สองเหมือนเดิม
หนูด้วย
รู้แล้วค่ะ ใส่ให้เพื่อนก่อนเลยนะ หนึ
มีสอ่ง
ง สอง โอเค
นึกคนเลยเหรอ
หนึ่ง สอง คนเลยค่ะ จะติดไหมเอ่ย จะติดไหมเอ่ย ดูท่าแล้วน่าจะไม่ติดนะเนี่ย <laughs> ของพอใจ ตอนนี้นะคะสไลม์ของตีตี้แล้วก็พาเพลินนะคะ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เป็นเรียบร้อยแล้ว
ไหนคะคน
และเพลินก็มาผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ
คนละสีใช่ไหมของหนู
แต่ดูของพาเพลินเอามาผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้ดูอะไรเลยว่าไม่ได้ดูว่าสีใสนั้นเป็นยังไงนะคะ
เละเทะหมดแล้วค่ะพอเพลิน
นี่มันกลายเป็นผสมกันอย่างนี้แล้วค่ะ เหยื่อของจิจิก็จะเป็นแบบนี้
ไปเลย
นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิจิ
วิธีการทำสไลม์ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บายช่วยด้วยนะกิ้งกิ้งไม่บายบา
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
ยบายบา
บ๊ายบาย
ย
I got the